บาดนี้ยายสิตำแจ่วเด้บัดนี้ ตำบักเยอะๆ เลยพี่น้องเอ๋ย กินบ่เบิดเฮาก็แบ่งใส่อันนั้น กระทะอันนี้เพิ่นสิบางพี่น้อง สิตำพริกเขียวนี่ละ เขียวปนแดงนี่ละ ยายเอาบักพริกอันด้วงใส่นำอยู่นี่ เขาเจ้าเอิ้นว่าบักพริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงว่าซั่นพี่น้อง แล้วแต่สิชื่อว่าจั่งใด ยายก็สิตั้งชื่อว่า ด้วงจินดา <laughs> ตำแจ่วกินกันพี่น้อง น้ำพริก พริกหนุ่ม พริกแก่ปนกันจ้า กระทะอันนี้เพิ่นสิบาง แต่สิพอเอาแล้วล่ะ คั่วพริกตำแจ่ว วันนี้จะใส่หัวแมงดาด้วยจ้า ยายบ่มีดอก โตเป็นโตเป็นๆ มีตั้งแต่หัวล่ะ พอละมั้งนี่ ถอยกล้องออกก่อนพี่น้องเอ๋ย ตกซะเนาะ ใจเย็นๆ เด้อจ้า กล้องฉันสิตกจ้ะ กระทะมันก็กระทะนั่นเด้ กระทะที่โละแล้ว เห็นบ่จ๊ะ บ่ค่อยแจ้งปานใดพี่น้อง บ่มีแดดจ้ะ ย่าเอาครกก่อนจ้า เย็นไปเนาะ เอาไปขีดคู่กันดีกว่า อุ๊ย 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 เก็บไว้อะนะพี่น้องนี่ เก็บไว้ซะอัน ขั่วข้าวคั่ว ขั่วพริก ขั่วแบบนี้ล่ะ ไว้นี่ก่อน ตำแจ่วกะ ขึ้นมาเทิงกระต๊อบกันจ้ะ ยาวจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ยาวจักหน่อยจ้า อาจสิคลิปยาวจักหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย มืดตึ๊บ โอ้โห มืดตึบ มืดตึบเลยจ้า เสียบไฟกันนะ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง เสียบไฟกัน เพราะว่าเพิ่นบ่มีแดดเด้ ยายอยากให้เห็นวิธีตำแจ่ว เออ ล้างมาเลยลูก ตำแจ่วแบบบ้านๆ ของยายจ้ะ ตั้งไล่ได้ เออ แจ้ง แจ้ง แจ้งได้ เรียบร้อยแล้วบ่ล่ะ
เรียบร้อย
เอามา เอามา แม่ ป๊าด ไปเด็ด ใส่ไปเอาอันนั้นไปนะ ไปเอาลูกอันนั้นมา เบิ่งแหน่พี่น้อง ลูกชายบ่รู้จักคักหลาย ไปเอาฮอดหมาก โอ้ เออ เออ ไป ไป หมากผักชีน้อย ผักชีหอมน้อยเป็นหมาก เออ ใส่โลด เอ้า หอมดี เอ้า โขลกใส่กันโลดจ้า สมุนไพรเนาะ ล้วนๆ เลยจ้า แม่กำลังอัดคลิปอยู่ ตำใส่กันโลดจ้า อุ้ย พริก คือสิเผ็ดดีแท้เนาะนะ ตำบ่แหลกปานใดดอกจ้า ตำพอขะโยะขะยะ พอคุยๆ นี่ล่ะจ้า เอา จัดการซะละ นาวลงไปทั้งเปลือกเลยจ้า จักสองเปียง น้ำปลาร้าลงไปจ้า จักสองช้อนจ้า เพิ่นสิอ่อนเผ็ดลงนำมัน เฮาใส่น้ำปลาร้านี่ล่ะจ้า น้ำปลาใส่จักช้อนหนึ่ง บ่พอจั่งค่อยเติมใหม่ตั๊ว ผงปรุงรสลงไปจ้ะ กะเอาจ้ะ ใส่หลายแซ่บหลายจ้ะ เป็นซั่นล่ะ แซ่บเด้พี่น้องนี่ ตำแบบ อุ้ย ตำเข้าไป ตำเข้าไป บักนาวก็อย่าให้เพิ่นฟ้าวแตกคักจ้ะ ซิมก่อน ปาดโธ่ ใส่ปลาร้าอีกตั๊ว เผ็ดขนาดเลย เอาหนึ่งช้อนเลยจ้ะ เดี๋ยวจะเอาน้ำร้อนจากข่านี่ล่ะจ้ะ ต้มผักเลยใส่ จักหน่อย อุ๊ย อิหยังลงไปล่ะ เอาโลด ข่าตกลง เฮ็ดมั่วๆ ไปทั่วทีปแล้วยาย แซ่บเสยเด้อล่ะพี่น้อง เอา อันนี้แล้วแล้ว บักนาวก็ออกจักหน่อย เอา เอาแล้ว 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 สิเอาป่นไปอุ่นให้แม่ นี่เทใส่หม้อน้อยเลย ป่นจ้า ป่นปลาทู ปูเค็ม เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ๋ย เอาน้ำมัน อันนั้นหยอดจักหน่อย นี่เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้า สิยากอีหยังกับข้าวจ้า อ๋อ เรียบร้อย กินทำไมบาดนี้จักนาทีแล้วจ้า เบย อุ่นปนกันเด้อจ้า นี่แล้ว นี่แล้ว แนวแซ่บแม่นบ่ หลายๆ คนที่ไปอยู่ไกลๆ บ้านนี่ อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยก็ลองเบิ่ง คันว่าบ่อยาก เพิ่นเชื่อยายโลดว่าต้องอยาก ตามที่จริงต้องหมกบักเขือเทศใส่นำเด้พี่น้อง แต่ยายขี้คร้านหมกซื่อๆ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง กินข้าวแล้วบาดนี้ หิวจ้า มาเด้อ มากินข้าวนำยายเด้อจ้า นี่ละ ลวกผัก หน่อข่า โอ้ย มันก็เข้าท่าแล้วเนาะพี่น้อง พุ้นน่ะ